สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนะครับ กับผม TONWUT นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปิดร้านขายสินค้านะครับกับ TikTok Shop นะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนๆคนใดที่ขายของใน Lazada และ Shopee อยู่ก็ลองมาสมัคร TikTok Shop เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายของเพื่อนๆดูนะครับ อาจจะเป็นสร้างยอดขายเพิ่มเติมจาก Lazada Shopee ได้นะครับ ใครยังไม่มีบัญชีผู้ขายใน TikTok Shop ก็สามารถเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ seller th tiktok com นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บนี้แล้วก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ เข้ามาที่ seller th tiktok com ก็เนี่ยครับจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เป็นผู้ขายประเทศไทยนะครับ เราสามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok หรือว่าลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ TikTok ก็จะอนุมัติบัญชีให้เพื่อนๆประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับ กรณีนี้ผมได้สมัครบัญชีแล้วก็ยืนยันตัวตนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถล็อกอินด้วยเบอร์โทรตรงนี้หรือว่าล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้ครับ ผมจะล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ นี่ก็จะเป็นอีเมลแล้วก็ password ของผมนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทำการสไลด์นะครับจิ๊กซอว์นะครับ เพื่อปลดล็อกเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะทำการเข้ามาที่หน้า Seller Center ของ TikTok Shop แล้วนะครับ หน้าตาคล้ายๆ Seller Center ของ Lazada เลยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าคล้ายกันมากครับ ทีมงานเป็นทีมงานเดียวกันหรือเปล่านะครับ ออกแบบระบบนะครับ หน้าตาแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีอัตราการยกเลิกนะครับ อัตราการปล่อยสินค้าล่าช้านะครับ คะแนนการจัดส่งนี่แหละครับ อัตราการส่งคืนสินค้าเนื่องจากความผิดพลาดของผู้ขายนะครับ เรียกว่าละม้ายคล้ายคลึงกันเลยนะครับ ผู้เข้าชมอัตราการซื้อต่อการเข้าชมครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ตั้งแต่เมนูผลิตภัณฑ์นะครับ จัดการผลิตภัณฑ์ เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นเมนูในการเพิ่มสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูคำสั่งซื้อนะครับ เวลามีออเดอร์เข้ามาแล้วก็สามารถเข้ามาที่เมนูคำสั่งซื้อเพื่อจัดการคำสั่งซื้อนะครับ กดพร้อมจัดส่งนั่นแหละครับ หรือว่าจะทำการยกเลิกคำสั่งซื้อก็จะอยู่ในเมนูนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูการจัดส่งสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ เข้าร่วมแคมเปญหรือว่านำสินค้ามาเข้าร่วมแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดขายนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโปรโมชั่นการขายนะครับ สร้างคูปองส่วนลดนะครับ คล้ายๆกับ Flexi Combo ของ Lazada นั่นแหละครับ Flash Deal จัดส่งฟรีนะครับ สร้างเงื่อนไขในการจัดส่งนะครับ ซื้อ ห้าร้อย ส่งฟรี ซื้อ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะครับ เหมือน Lazada เลยนะครับ ในเมนูโปรโมชั่นนะครับ บัญชีของฉันนะครับ การจัดการผู้ใช้บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็มาเชื่อมนะครับ มุมขวาบนนะครับจะมีคำว่าเชื่อมโยงบัญชี TikTok นะเพื่อนๆก็นำบัญชี TikTok ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีทางการตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี TikTok ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็รอให้ TikTok Shop Seller Center อนุมัตินะครับ สินค้าก็จะไปโชว์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่าสำคัญนะครับ บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงนะครับ เพื่อนๆเชื่อมโยงให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นการตลาดกับพันธมิตรนะครับ หรือว่า Affiliate นั่นแหละครับ ให้ partner ของเรานะครับนำสินค้าของเราไปทำ Affiliate นะครับ นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับของผู้ขายนะครับ หลังจากที่บัญชีผู้ใช้ของเพื่อนๆได้รับการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มลงสินค้ากับ TikTok Shop กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เมนูผลิตภัณฑ์นะครับ การลงสินค้าก็จะมีการลงแบบ Batch Upload นะครับ ลงแบบไฟล์ Excel นะครับ ลงครั้งละเยอะๆนะครับ ครั้งละร้อยรายการ สองร้อย รายการก็จะอยู่ในเมนูนี้นะครับ เครื่องมือการจัดการ สินค้าในจำนวนมากๆนะครับ กดเข้ามาได้เลยครับเนี่ยครับ เมนูเผยแผ่ผลิตภัณฑ์ในจำนวนมากนะครับ กดเข้ามาแล้วทีนี้จะมี template นะครับ ดาวน์โหลด template ออกมานะเพื่อไปแก้ไขข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ชื่อสินค้า แก้รายละเอียดสินค้า แก้ราคานะครับ แก้รูปภาพนะครับ ก่อนที่เราจะ อัปโหลด template กลับเข้ามาใน TikTok Shop นะครับ สินค้าก็จะเพิ่มครั้งละเยอะๆนะครับ ชิ้น สองร้อย ชิ้น สามร้อย ชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ในเมนูนี้นะครับ ลองดาวน์โหลด template ลองดูครับนี่ครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ด้วยว่าเพื่อนๆจะลงสินค้าในหมวดหมู่อะไรนะครับ สมมติว่าผมจะลงในหมวดหมู่เครื่องใช้ในบ้านนะครับ เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องใช้ในครัวนะครับ อ่า เครื่องขนมปังปิ้งก็ได้อ่า ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ กดดาวน์โหลด template นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ Excel ของ TikTok Shop มาหนึ่งไฟล์นะครับ คล้ายๆกับการลงแบบ Batch Upload ของ Lazada นะครับ กดเข้ามาที่ไฟล์ Excel เลยครับ template ของ TikTok Seller Center นะครับ ก็จะประกอบด้วยหมวดหมู่สินค้านะครับ ตรงนี้เห็นเป็นเป็นหมวดหมู่นะครับ เป็นเครื่องขนมปังปิ้ง ตรงนี้จะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ให้ครบนะครับ ตรงช่องสีแดงนะครับต้องใส่ให้หมดนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อผลิตภัณฑ์ ช่องนี้จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับคำอธิบายสินค้า ตรงนี้เป็นน้ำหนักยาวความกว้างความสูงนะครับ เป็นสีนะครับ ราคาปริมาณนะครับ สต็อกสินค้าของคุณเนี่ยแหละครับ Seller เอส เค ยู นะครับ เป็นรหัสสินค้านะครับของเรานะครับ เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพสินค้านะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆก็เตรียมข้อมูล ชื่อสินค้าหมวดหมู่สินค้ารายละเอียดสินค้า description นะครับ ภาพสินค้าราคานะครับ เมื่อข้อมูลครบแล้วก็นำมากรอกที่ template ของ TikTok Seller Center นะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำไฟล์ Excel นะครับมาอัปโหลดที่หน้านี้นะครับ อัปโหลดเข้าไปสินค้าก็จะเข้ามาอยู่ ที่ TikTok Shop Seller Center ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็แนะนำเพื่อนๆในการ ลงสินค้าแบบ Batch Upload นะครับ ลงสินค้าแบบอัปโหลดแบบไฟล์ Excel นะครับเรียบร้อยแล้ว ก็มาลงแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ลงทีละชิ้น ก็เลือกที่เมนูจัดการผลิตภัณฑ์ครับ เมนูเหมือน Lazada เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ผม ได้ทำการลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะนะครับจะอยู่ทางขวานะครับ นี่ระงับชั่วคราวหมายถึงว่า สินค้ากำลังดำเนินการตรวจสอบคุณภาพอยู่นะครับ ถ้าขึ้นว่าวางขายอยู่แสดงว่าผ่านการอนุมัติแล้วนะครับ และสินค้าออนไลน์แล้วนะครับนี่ครับ ผมลงแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า รายการนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการลงสินค้าทีละชิ้นก็มาที่มุมขวาบนนะครับ เลือกเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ใส่ชื่อสินค้านะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อสินค้าของผมนะครับ หมวดหมู่เป็นช้อนพรวนดินนะครับ หมวดหมู่น่าจะอยู่ในหมวดเกษตรและสวนครับ ปรับปรุงบ้านหรือเปล่าครับ การปรับปรุงบ้านอุปกรณ์ทำสวนนะครับ เครื่องมือดูแลพืชครับ แบรนด์ตรงนี้เราจะถ้าไม่มีแบรนด์เราก็ใส่เป็น no brand ก็ได้นะครับ ใส่เป็น no brand ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของผลิตภัณฑ์นะครับ เนี่ยครับ เป็นพวกพรวนดินนะครับ ใส่ได้สูงสุด เก้า ภาพนะครับ อันนี้ผมจะใส่ให้เพื่อนๆดูภาพเดียวก่อนนะครับ เป็นภาพที่จะขึ้นโชว์ใน TikTok นะครับ เป็นภาพหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับ เพื่อนๆก็ไปหารายละเอียดสินค้าหรือว่า description นะครับ มาใส่นะครับ วิดีโอนะครับ ถ้าไม่มีก็ข้ามได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำหนักนะครับ เป็นกรัมนะครับ ใส่ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ กับสินค้านะครับ ตรงนี้จะเป็นขนาดนะครับ กว้างยาวสูงของสินค้านะครับ รับประกันถ้าไม่มีรับประกันก็ใส่ขั้นต่ำหนึ่งวิก็ได้ครับ ตรงนี้ถ้าอยากเปิดแบบให้ชำระเก็บเงินปลายทางได้ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีม่วงครับ หรือว่าถ้าจะปิดเก็บเงินปลายทางก็ติ๊กคืนมาเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นกดเผยแผ่ครับ หลังจากใส่ข้อมูลสินค้ารายละเอียดสินค้าและราคาเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาที่เมนูผลิตภัณฑ์นะครับ จัดการผลิตภัณฑ์นะครับ มาดูว่าสินค้าเรา ออนไลน์หรือยังนะครับ ถ้าสถานะออนไลน์ สินค้าออนไลน์แล้วก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะว่าวางขายอยู่นะครับ แสดงว่าสินค้าเราออนไลน์แล้วนะครับ ถ้าขึ้นว่าระงับชั่วคราว ตรงนี้นะครับแสดงว่าระบบกำลังทำการตรวจสอบสินค้าอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการลงขายสินค้าใน TikTok นะครับ ส่วนเมนูการตลาดกับพันธมิตรด้านบนก็จะเป็น ในส่วนของ Affiliate นะครับ หรือว่าให้ partner นำสินค้าของเราไปโปรโมทนะครับ แล้ว partner ของเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์การขายสินค้านะครับจากเรานะครับ หรือร้านค้านะครับ TikTok Shop Affiliate นะครับนี่ครับกดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถ สร้างสินค้านะครับ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ที่ partner ของเราจะได้รับเข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับเข้ามาที่แผนนะครับ อันนี้ผมจะเลือกแผนร้านค้านะครับนี่ครับจะเป็นประเภทค่าคอมมิชชั่นนะครับ เปอร์เซ็นต์การขายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ จะให้ค่าคอมมิชชั่น กับ partner เราเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆสินค้านะผมจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเล่นลองดูนะครับในหมวด Affiliate ของ TikTok Shop นะครับ เมื่อสินค้าเราถูกขายเราถึงจะต้องเสียค่าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ partner ของเรานะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ได้เสียนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการขายสินค้าใน TikTok Shop ยังไงก็ลองเล่นลองดูนะครับ อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ในการ ขายสินค้าใน TikTok Shop นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับผม TONWUT ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ